สวัสดีครับ
พอดีจะมาตามหาป้าเหลากับป้าต้อย เขาบอกว่าบ้านเขาอ่ะเป็นเรือนแพอยู่แถวแถวแม่น้ำป่าสักนะครับผม
แพไม่มีแล้วเขารื้อหมดแล้ว
รื้อไปหมดแล้วเหรอ
ป้า
ป้าเหลากับป้าต้อย
ใ
ใช่ครับ
ไหน
ที่ที่มีน้องน้องชายอ่ะชื่อนรงค์ชื่อลงอะไรเงี้ยครับผม
นี่
โอ้ยซอยนี้
ฮะ จริงเหรออ๋อเลยเหรอแม่
อ๋อเลยเหรอ
ที่มี
ลง
พาไปดูไหม
ได้ได้
ได้แม่ขอบคุณครับ
เราเดินทางไม่นานก็มาถึงจุดหมายที่วัดเพรียว จึงได้เข้าไปสอบถามข้อมูลที่ได้มาจากพี่นิ้งครับ โชคดีชาวบ้านคนนี้ร้องอ๋อ พร้อมอาสานำทางทีมงานไปหาคำตอบ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ่อผมชื่อเต้ยนะครับเต้ยทำรายการตามหาคนพลัดพรากจากกัน พอดีมีลูกสาวเขาขอให้ทางรายการช่วยตามหาพ่อให้หน่อย
ตามหาพ่อ
ใช่
ครับ
แล้วเขาบอกว่าพ่อเนี่ยชื่อลง
ชื่อลงตัวผม
ไม่ไม่แน่ใจชื่อเล่นชื่อลงชื่อจริงชื่อณรงค์อะไรเงี้ย
ใช่ครับ
พอดีชุมชนเนี้ยครับผม
แต่มันไม่มีเมียนะ
แต่เมียผมไม่มีลูก
อ๋อ พ่อนามสกุลอะไรอะจ๊ะ
นามสกุลมะไลทอง
อ๋ออันนี้เราหาณรงค์รอดวง
รอดวง
ของผมมะไลทอง
อ๋อ
โจทย์แรกโดนปฏิเสธเข้าอย่างจัง แต่ทีมงานอีเต้ยอีจันไม่ท้อครับ เดินหน้าต่อ ในเมื่อคนที่เรากำลังตามหาเป็นบุคคลที่ถูกเอ่ยว่า เคยอยู่ที่นี่เมื่อเกือบ สี่สิบ ปีก่อน ก็ต้องไปถามจากคนเก่าแก่ละครับ เราก็เลยได้มาคุยกับพี่ละไม
ทำไม รู้จักคน
สวัสดี
ชื่อเหลากับป้าต้อยไหม
จากก็เมียนั่นอยู่ไง
เฮ้ย
เหลาอ่ะ
เออเหลาก็พี่น้องกับป้าต้อยไง
พี่น้อง
ก็ไปบ้านนะเหลาต้องเอเอเนี่ยนะ
อ๋อนั่นเหลายังอยู่แถวนี้เหรอครับ
ใช่ไหมอยู่แพก็เราก็ยังว่าใช่บอกแต่เขาย้ายจากตรงนี้ไปแล้วอย่างที่พูด
อ๋อครับผม
เขา
แล้วแล้วเราจะไปรู้ได้
เนี่ยพี่น้องเขาอยู่นี่
อ๋อเหรอครับ ขอบคุณมาก
โอเคแม่ขอบคุณนะครับ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างในไม่เคยหลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาล ฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า